พี่นี่ ขอบคุณทอยกษิติจาก Data Rocky ที่สนับสนุนเนื้อหาและความรู้ดีๆให้คนทำงานได้ฟังกันนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ f ฟ i c e 0.4ฝันโคตรไกลแต่ไปยังไม่ถึงครบอยู่กับพี่น้อมจากบักน้อมครับแล้วก็โอมโอมศิลครับผมอะไรวะก็เสียงสูงไงก็เลยต้องแบบแ l e n d i n ลงชงไปหน่อยนึกว่าคุยกับลูกนะครับตอนนี้ชื่อแปลกๆครับ shaking job shaking job shaking shaking ไม่ไม่ได้เช็คนี้นะแต่แบบเป็น s h a k บบตัวเขาเรียกว่าตัวคาแรคเตอร์ที่น่ายักษ์เขียวอ,ะอ่ะอ่ายักเขียวใช่ยักเขียว,ยยวไปอ่านมาก็ไปเจอคีย์เวิร์ดหนึ่งที่ชื่อว่า tracking job นะครับพี่หนอมก็คือจริงๆคำว่า tracking job เนี่ยมันคือแนวคิดการเลือกงานที่ต่ำกว่าความสามารถเพื่อความสบายใจเหรใช่คือเพื่อความสบายใจเพื่อลดแรงเสียดทานแรงกดดันแล้วก็เพื่อเอาเวลากลับคืนมาสู่ชีวิตแปลว่าไม่ได้คุณ คุณค่าของการทํางานที่สมความสามารถเพื่อให้เราสามารถใช้อะไรในชีวิตอย่างมีความสุขด้วยส่วนหนึงน่งนึกถึงเรื่องหนึ่งเคยเคยฟังคี่อาจารย์วีระ,ะ <c oughs> อาจารย์วีระบอกว่าตัวเองเป็นคนเลือกงานที่ต่ํากว่ามาตรฐานของตัวเองเอาหรออะไรประมาณนี้นะคือหมายว่าเลือกงานที่ทาแล้วไม่กดดันอ,อ,อะไรแบบนี้แก<ๆ>เคยพูดประมาณนี้อาจารย์วีระธีรพัฒน์ใช่โอเครายการอะไรนะตอนนั้นก็น่าจะสัมภาษณ์ลงออกจอกใจเอาหรออ่ะโอเคเออเกี่ยวกับเช็คดีกว่าโอเคก็จริงๆแล้วคือตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่าไอคีย์เวิร์ดนหครับ ว่าเช็คกิ้งจ็อบเนี่ยมันเราก็ไม่เห็นเช็คทำทำงานหรอว่าก็เราคิดอยู่ที่ว่าในหัวเขาก็ไม่ทำงานไรไม่ใช่หรอเขามีเจ้าหญิงมีเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรนะเจ้าหญิงฟิโอน่าคือจริงๆเขาบอกว่าจริงๆเช็คกิ้งจ็อบเนี่ยมันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นศัพท์ในโซเชียลเพื่อเปรียบเปรียบเทียบกันเนอะอธิบายในการเดทกับคนที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าดึงดูดใจเท่าไหร่หรอกแต่แค่รู้ว่าเขาโอเคอ่าเท่แค่ดีอ่าเท่แค่ดีแต่แต่ว่าแพคเกจจิ้งภายนอกดูอาจจะไม่ได้ไม่ได้น่าดดดดึงูขนนาั แต่อยู่ด้วยแล้วสบายใจทรงนี้ป่ะระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราเราเลือกคนที่รักเราดีกว่าทรงๆทรงนี้ทรงนี้ทรงประมาณนั้นทรงนี้ทรงประมาณนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาเอานิยามแบบนี้มาเปรียบเทียบกับงานในปัจจุบันที่เจเนอเรชั่นทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Y หรือซีเริ่มอึดอัดแล้วก็รู้สึกรับแรงกดดันมากๆเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราทนไม่ไหวแล้วเราอยากได้อิสรภาพเรื่องของความสบายใจเรื่องของเวลากับคืนมานะอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการเปรียบเทียบ กันก็เลยเกิดคํานี้ขึ้นมาพี่น้องอ่าไม่ใช่แค่ทํางานที่เรารักเพราะงานที่เรารักมาจะยากและท้าทายแล้วมันเครียดใช่ไหมจะเครียดเข้าใจเป็นความฝันที่อยากไปใช่ไหมแต่ว่าลองเลือกงานที่รักเราคือเราทําได้ดีเออแล้วไม่ต้องหนักมากครับถูกต้องแล้วก็รวมถึงคือไปค้นหามาจริงๆแล้วเนี่ยมีข้อมูลจากเขาเรียกว่า economic f o r u m เนี่ยเขาก็มีการศึกษามาแล้วก็คนพบข้อมูลว่า Gen Z เนี่ยก็กำลังพบกับภาวะเหล่านี้อยู่คือเรียกได้ว่าเติบโตมาเรียนจบมาแล้วก็มีความใฝ่ฝันเนาะแต่ว่าสุดท้ายพอ พบว่าโลกการทํางานของความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่เขาคิดเหมือนอย่างที่เขาอยากจะเข้าไปไาทำงานในสิ่งที่ที่เขาอยากได้ตําแหน่งที่เขาอยากเป็นมันยากมันกดดันมันเครียดคืออันนี้อันนี้ไม่รู้เกี่ยวป่ะนะอีนน,นี้นอกเรื่องแต่ว่าคิด,ค,ดคิดภาพหนึ่งของเจนซีที่ถูกเลี้ยงดูโดยเจนเอ็กซ์เจนวายซึ่งเจนเอ็กซ์เจนวายเนี่ยเป็นเจนที่ถูกเบบี้บูมมาอีกทีหนึง่งการเลี้ยงดูของเบบี้บูมกับเจนเอ็กซ์เจนวายมักจะเป็นความกดดันในในในครอบครัวคือฝึกลูกให้อดทนฝึกลูกให้แข็ง จริงมันโหดร้ายนะลูกอ่ะอะไรแบบเนี้ยพอกลุ่มนี้มีลูก การสอนลูกมันเลยทําให้ลูกแบบใช้ความสุขมีความสุขกับชีวิตบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยส่งผลว่าพอเจนซีมาเจอชีวิตจ, ень, จริง,รงๆมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเราก็ไม่ต้องไปทุกข์กับมันมากก็ได้นี่หว่ากะเสือกะสนอ,อะไรเงี้ยก็แบบในเมื่อจริงๆการเลี้ยงดูอาจจะมีผลส่วนหนึานาน่งนะอันนี้เราเล่นๆแบบว่าเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยบ่อยแล้วก็เราจะเห็นแนวคิดนี่มันถูกส่งต่อคนละแบบใช่ไหมเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบทํางานหนักมันคงมาเริ่มมาอะไรนะรุ่นนี้เวิร์กไร้บาลานซ์รุ่นนี้ เลือกงานที่แบบใช่ป่ะแนวนี้เต้นไปกับฮาร์โมนีหน่อยเต้นไปกับใช่ใช่เบาหน่อยให้รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่งานอย่างเดียวนั่นแหละมันก็เลยเกิดเป็นกระแสและกันเนาะทีนี้เนี่ยตอนนี้ตอนที่ผมไปอ่านข้อมูลมาผมก็มีการเขียนลงเพจด้วยแล้วก็เอาไปโพสต์ลงใน X ด้วยหรือ Twitter เดิมเชื่อหรือไหมครับว่า X แทบแตกเพราะว่าโอ้โห X กแทบแตกนี่คืออะไรไม่ใช่ช่อง X หรือ Twitter เดิมคอมเมนต์รีพลายแตกมากเยอะมากเยอะมากผมใช้ครับ ผิดเองครับเออครับผมนั่นแหละก็พบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพอปล่อยลงไปเนี่ยเราก็ฟีดแบ็กมันมาก็เลยพบว่าจริงๆแล้วมันไปไปสกิดเขาเรียกความรู้สึกของของคนส่วนใหญ่ในในในนั้นเยอะมากๆก็คิดว่าเฮ้ยบทความนี้ไม่ได้เป็นการคิดเองเออเองแต่น่าจะมีอินไซต์อะไรบางอย่างที่มันสะท้อนออกมา เอาจริงในส่วนหนึ่งมันก็เป็นความทรมานเมื่อก่อนวันก่อนพี่เพิ่งคุยคุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกันบอกว่าเนี่ยรุ่นรุ่นเราแม่งแบบช่วงแรกเมื่อก่อนรุ่นเราเจ็บปวดเพราะว่าเราไปงานเลี้ยงรุ่น หมายว่าทุกครั้งที่เจ็บปวดคือเราเห่นคนได้ดีกว่าเราจะมีาเปรียบเทียบการเปรียบเทียบมันจะเกิดขึ้นประมาณนี้หรืออาจจะเจ็บปวดหน่อยก็เปรียบเทียบป้าข้างบ้านลูกกับป้าข้างบ้านซึ่งกูไม่เคยเจอแม่งเลยแต่ก็คือนั่นแหละเราก็จะเปรียบจะถูกเปรียบเทียบประมาณนี้ในแวดวงสังคมในในกลุ่มที่เราต้องไปเจอในกลุ่มทีมงานแต่ว่ายุคใหม่เนี่ยเด็กๆคนรุ่นใหม่มันถูกเปรียบเทียบกันทุกวันมันถูกเปรียบเทียบกันเสมอในผ่านผ่านเนี่ยโซเชียลมีเดียที่คุณใช้ทุกอันมันมีการรับรู้คนอืื่่่่่่่่่นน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 เเเเเมมมมมมมอออรรรราาาาาาบกกกกววววดดีีีีีัััคสสส็็ปหหึึงททททใู้้ พี่พี่พี่คิดว่ามีผลนะแต่ว่าไม่รู้มากแค่ไหนใครเห็นยังไงก็บอกค,บค,บคอมเมนต์มาได้แต่ว่าไม่มีส่วนหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าเราก็อยากจะรู้สึกว่าเราเลือกอะไรที่มันไม่ทรมานมากก็ได้ จริงๆก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของชีวิตแต่ละคนด้วยถึ่งมันไม่ได้ผิดไม่มีถูกหรอกแต่ว่าอันนี้พยายามจะทําความเข้าใจว่าเออมันมันเกิดจากหลายปัจจัยทั้งการเลี้ยงดูการที่มีโอกาสได้เห็นคนอื่นมากขึ้นการแข่งขันที่เยอะขึ้นด้วยใช่ใช่อะไรเง,งี้ยใช่เพราะการแข่งขันที่มากขึ้นมันก็เกิดจากการเข้าถึงทรัพยากรที่ง่ายขึ้นครับอ่าทุกอย่างมันก็สอดรับกันให้รู้สึกว่าเออมันก็มีผลครับครับใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะเลือกไปทางไหนจะจะเลือกไปทางแนวแแแบบบบววว่่่าาาาาร์ดเเิหหมมมืือออนนจะกงงยผทุ มันต้องมาเวทเรื่องโปรเอ็นคอนเนาะว่าสิ่งที่เราเลือกในวันนี้เนี่ยมันอาจจะสบายใจนในวันนี้แต่อาจจะไม่สบายในวันหน้าก็ได้หรือเปล่า อาจจะต้องเวทดีๆการเลือกมันคือการเทรดแบบพี่พี่หนองเคยบอกเออใช่ป่ะมันคือเลือกพ่อพ่อพี่เคยสอนบอกพ่อชอบพูดคําติดปากสุ่นๆก็ลำบากวันนี้สบายวันหน้าอผู้ใหญ่ก็สอนเงี้ยพี่บอกพี่บอกพ่อแต่สบายวันนี้สบายวันนี้นะไม่ต้องรอไม่ต้องหอเหมือนกันนะอะไรเงี้ยก็ก็มันก็เป็นเรื่องที่แบบอาจจะต้องมามาชั่งน้ำหนักดูว่าเราเป็นยังไงเพราะว่าคนเราจะสําเร็จได้มันมันพูดอย่างหนึ่งว่าปัจจัยสําคัญละกันที่มันมีส่วนก็คือการพยายามหรือใช้เวลากับสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นอยิ่งใช้เวลาหนักทา งานหนักมากกว่าก็มีโอกาสมากกว่าเออแม้ว่าจะมีปัจจัยเสริมเรื่องอื่นด้วยนะแต่ว่าหลากัหลกๆแล้วคือเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีความพยายามอยู่ในนั้นดังนั้นมันก็เลยอต้องกลับมาถามครับว่าเราต้องการให้มันไปแบบไหนแล้วเราควรใส่ความพยายามเข้าไปแค่ไหนอบางคนอาจจะาลังคิดอยู่ก็ได้นะพี่าว่าลาบากวันนี้วันหน้าก็ยังลาบากค่ะใช่ใชอะไรเงี้ยก็ซึ่งซึ่งไม่ได้แปลว่าจะสบายเออเออคืออย่างที่บอกก็ครับต่อให้พยายามเต็มที่ก็ไม่ได้แปลว่าจะสําเร็จก็ต้องสํารวจสภาพแวดล้อมให้เราอยู่ด้วยถูกมัน คือม,ม,มันหลาย,ยาปัจจัยหหแหละใช่มันหลายปัจจัยแต่ว่าคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะเลือกแบบไหนเออค,คุณเลือกแบบไหนก็ได้ถ้าคุณมีสิทธิ์เลือกเนาะแต่ว่าคุณรับผลของการเลือกนั้นได้เปล่าดังนั้นก็ต้องคุยกับตัวเองเยอะๆหน่อยสวัสดีน้อมนายเป็นไงบ้างเนี่ยอันนั้นเริ่มบ้าทบทวนเนี่ยทบทวนใช่ไหมเท็ตัวเองทบทวนเป้าหมายทบทวนความพึงพอใจทบทวนโอกาสจังหวะที่เราสึกพึงพอใจในความก้าวหน้าทบทวนความสุข อืมอ่าะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างความสัมพันธ์เวลาใช่คือคือคนเราให้น้าหนักเรื่องพวกนี้ต่างกันใครให้น้ำหนักกับงานก็อาจจะไม่ใช่เรื่องผิดใครให้น้ำหนักกับชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องผิดอ่าในในมุมของการจัดก,การชีวิตใครให้น้ำหนักของความสัมพันธ์ก็ไม่ผิดแต่ว่าเมื่อไหรก็ตามที่คุณให้น้าหนัก,กนอะไรคุณต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีผลดีและผลเสียตามมาในในทุกททางที่คุณเลือกจะให้น้ําหนักนั้นครับ ก็จริงๆเขาเรียกว่าชีวิตมันเหมือนพอร์ตโฟลิโอนิดนึงคืมอ,ม,อม,มันไม่ไม่ได้มีทุกส่วนที่เราจะได้100%ยเอนต์อะ่ะม,มันก็ต้องมีการแบ่งสัดส่วน ตามที่เราเทรดไปใช่ใช่ใช่ซึ่งก็หน้าที่เราคือแบ่งสัดส่วนให้เหมาะสมกับชีวิตที่เราต้องการครับผมนะครับพูดเหมือนจะลาจ่ายจบลกนั่นสิไม่รู้แต่ว่าประมาณนี้คือเราก็ไม่อยากให้ทุกคนมองว่าแนวคิดไหนเป็นแนวคิดที่ดีสําหรับทุกคนคือเพราะว่าชีวิตมันปรับใช้แนวคิดเดียวกันไม่ได้อะเออเราต่างกันอะไรเงี้ยฮะก็พยายามเอาแนวคิดที่เป็นประโยชน์มาใช้เนาะก็ไปเทเลเมสเอานะครับผมก็ว่าจะสบายแล้วตอนหน้าไม่จัดแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคครับผมอ ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยฮะติดตาม Office ศูนได้ทุกช่องทางที่คุณชะฟังพอดแคสต์นะครับรวมถึง Facebook แล้วก็ YouTube Office 0.4ด้วยนะครับผมแล้วก็มีคลิปสั้นใช่คลิปสั้นก็ฝากไปติดตาม Office ศูนทาง t ิ t t o k ด้วยนะครับได้ครับแล้วก็ยังจูเราอยู่เรายังไม่ได้เทรคกิ้งใช่ยังยังยังงเราจะอยู่เราอยู่ต่อไปใน EP ีหน้านะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสสวัดีครับสวัสดีครับ